จิตของพวกเราเกิดทุกขณะนั่นหมายความว่ามีการเข้าไปอาศัยความคิด ขณะใดก็ตามที่เราเริ่มคิดแล้วถือครองว่าเราคิด ถ้ามีเราคิดแม้แต่เสี้ยวขณะจิตนั่นแหละจิตเกิด แม้แต่เรานึกแม้แต่เสี้ยวขณะจิต นั่นแหละจิตเกิด แม้แต่ที่เรามีอารมณ์อะไรก็ตามนะจะอารมณ์สุขหรืออารมณ์ทุกข์อารมณ์สงบหรืออารมณ์วุ่นวายหรืออารมณ์เฉยๆ ถ้ามีการ อาศัยอารมณ์แม้แต่ขณะจิตเดียวเสี้ยวธุลีเดียวนั่นแหละคือการเกิดแห่งจิต แม้แต่พวกเราจดจำ ถือครองในการจดจำจำได้หรือจำไม่ได้แม้แต่เสี้ยวธุลีแห่งขณะจิต นั่นแหละคือการเกิดแห่งจิต และสุดท้าย ถ้ามีการถือครองว่ามีการรู้ มีเรารู้แม้แต่เสี้ยวธุลีแห่งหนึ่งขณะจิต นั่นแหละคือจิตเกิด รวมความก็คือพวกเราเกิดทุกขณะจิตเลย นี่คือการเกิดในกายละเอียด ถ้างั้นเราทุกทุกขณะจิตเลยสิใช่แล้วทุกครั้งที่มีการถือครองอาการปรุงแต่ง หรือรูปรูปมีขึ้นมาเพราะนามไม่ได้ไปให้ค่ามันจึงเกิดรูปขึ้นมาเพราะงั้นรูปจึงเป็นเพียงอาการขณะเดียวแห่ง นามที่เกิด ขณะจิตหนึ่งที่มีการคิดนั่นแหละมันจะก่อให้เกิดรูปทันทีเลยพวกเราเกิดทุกขณะเลย นั่นหมายความว่า พวกเราอาศัยทุกข์ สร้างทุกข์ ยึดทุกข์ทุกขณะเลย แต่พวกเรากลับไม่รู้จัก ประหนึ่งว่า พวกเราอาศัยอยู่กับมหาโจรตลอดเวลา แต่พวกเราไม่รู้จักเลยว่านี่แหละโจร ถ้าเราเห็นทุกข์เราจะไม่มีวันอาศัยทุกข์เลย ตรงนี้เข้าใจไหม ทุกข์คืออาการที่พระอาจารย์อธิบายนะอาการคิดแม้แต่เสี้ยวธุลีที่เรารู้สึกว่าเราคิด เราอาศัยเสียง อาศัยความคิดที่อยู่ในใจนะ หรือเสียงที่เปล่งออกมานี่แหละ ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามีเรากำลังคิดหรือมีเรากำลังอาศัยเสียงนี้ และเชื่อว่าเสียงนี้มีอยู่จริงๆแค่ขณะเดียว นั่นแหละ เราได้อาศัยทุกข์แล้วและเราไม่มีวันรู้จักทุกข์ด้วย พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้แบบนี้แหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังธรรมวิชารู้แจ้งจิตแล้วรู้จักทุกข์ รู้แบบนี้แหละ เรารู้ทุกข์แบบนี้แหละ เห็นให้ได้การตื่นรู้เพื่อจะรู้ทุกข์รู้สภาวะปรุงแต่ง เรียกว่าจิต เห็นจิตตสังขาร ก็จิตตสังขารนี่แหละคือทุกข์คือวัฏฏะทุกข์ การตื่นรู้เพื่อจะเห็นทุกข์หรือวัฏฏะทุกข์นี้ เรียกว่า มหาสติปัฏฐานสูตรเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตื่นรู้ดูอาการของจิตเข้าใจนะหรือเรียกว่าเห็นจิตตสังขาร หรือเรียกว่าเห็นทุกข์ เห็นวัฏฏะทุกข์ ชัดนะพระอาจารย์พูดชัดมากนะเนี่ย ใครก็ตามที่เจริญสติปัฏฐานเช่นนี้ มีมรรคผลนิพพานในชาตินี้แน่นอนอาจารย์อยากจะบอกว่า มันยิ่งกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย ใครเข้าใจได้ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงเมื่อไหร่นั่นแหละธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระอาจารย์ชี้พวกเราเห็นธรรมในธรรม เห็นได้นะ เห็นได้เมื่อไหร่เราจะรู้ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอก เป็นแต่เพียงอาการ ที่จิตดวงนี้ดันไปสร้างไปอาศัยเหมือนกับไปปั้นความว่างเปล่าขึ้นมาให้เป็นรูป ให้เป็นนาม ปั้นความว่างเปล่าให้เป็นนามแล้วก็ปั้นต่อจนกลายเป็นรูป เข้าใจไหม เช่น การปั้นให้เป็นรูปเป็นนามยังไงรู้ไหม เช่น เราก็อยู่บ้านธรรมดาชิวๆว่างๆโล่งๆสบายๆนี่แหละ ลมพัดชิวๆสบายๆเราก็เลยคิดขึ้นมา แล้วก็นึกเป็นภาพขึ้นมา คิดนึกขึ้นมาว่า ถ้าเราปั้นดินเหนียว ปั้นดินเหนียวก่อขึ้นมาเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านโค้งๆเลยเป็นบ้านดินเหนียว เราก็ คิดแล้วก็นึกเป็นภาพด้วย ขณะนี้เขาเรียกว่าเรากำลังสร้างนาม อันนี้ทุกข์แล้วนะเนี่ย นี่คือการสร้างทุกข์เรียบร้อย นี่คือทุกข์ ถ้าเรายังไม่เห็นว่านี่คือทุกข์ พวกเราจะติดอยู่ในวัฏฏานี้ตราบนานเท่านาน นี่พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ รู้ ธรรมชาติ ของจิตตสังขารรู้ทุกข์ให้ได้นะ ใครเห็นตรงนี้ได้ จบบรรลุธรรมในเทปนี้ด้วย การสร้างนามก็คือการที่เราคิด เนี่ยก็เรียกว่าสร้างทุกข์กันแหละนามรูปคือทุกขสัจจำไว้นะหรือเรียกว่าขันธ์ห้านี่แหละคือทุกขสัจคือสภาวะทุกข์ นะ เมื่อพวกเราเริ่มนึกเริ่มคิดจะสร้างบ้านหลังหนึ่งนะทั้งคิดทั้งนึกเลยนะเกิดภาพด้วยเป็นบ้านดินเหนียว ใช้ฟางผสม เหยียบเหยียบเหยียบ แล้วก็ทำไม้ไผ่เป็นโครงแล้วก็ดินเหนียวโปะโปะโปะหนาหนา ทำให้เกิดโครงสร้างที่เป็นดินเหนียว นี่เราคิดเรานึกนะมีหน้าต่างมุมนี้ประตูตรงนี้ แล้วก็มีชั้นวางของแบบนี้นี่เราคิดอยู่นะเนี่ยนึกอยู่นะ นี่คือสร้างนามเรากำลังปั้น ความว่างเปล่าที่ไม่เคยมีอะไรเลย ก่อรูปร่างแห่ง ความหมายและภาพขึ้นมา ในจินตนาการ นี่คือมิติแห่งจิตตสังขารมิติที่เป็นนามธาตุ ถ้าใครยังไม่เห็นว่าตัวเองกำลังคิดนึก พวกเราก็ยังคงเป็นผู้ที่อาศัยวัฏฏะทุกข์อยู่ยังไม่รู้จักเลยว่าทุกข์คืออะไร แล้วพวกเราจะพ้นทุกข์ได้ไง พ้นวัฏฏะได้ยังไง ปฏิบัติธรรมจนอายุป่านนี้แล้วถามตัวเองดูสิ ยังไม่แจ้งยังไม่จบเลย เข้าใจไหม เพราะไม่รู้จักทุกข์ด้วยซ้ำ เพราะไม่รู้เลยจิตตะสังขารนี่แหละคือทุกข์ เข้าใจนะ อ่ะทีนี้ต่อ พอพวกเราคิดนึกเรียบร้อยสร้างจินตนาการเรียกว่าสร้างนามธาตุให้เป็นตัวขึ้นมาแล้วนะพวกเราว่าความคิดนึกที่เรากำลังคิดนึกอยู่ตอนนี้มันมีตัวตนอยู่จริงไหม ภาพที่เราสร้างเนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงไหม ความหมายที่เราให้ค่าว่านี่คือบ้าน ดินเหนียวมันมีตัวตนอยู่จริงไหมทั้งความหมายและภาพเนี่ย พวกเราก็จะบอกว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง เมื่อไม่มีแล้ว ยึดทำไม ถือครองทำไมแล้วปั้นมันขึ้นมาประหนึ่งว่ามันมีตัวตนอยู่จริงๆอย่างนั้นแหละ เราเห็นได้ไหมว่าการคิดนึกมันเป็นธรรมชาติที่มันต้องคิดนึกเห็นได้ไหมว่ามันไม่มีตัวตน ให้มันคิดนึกไปเถอะแต่ประเด็นคือเห็นได้ไหม รู้ได้ไหม ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง นี่คือผลทุกข์ได้เพราะรู้ เมื่อพวกเรารู้ว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริง วัฏทุกข์นี้ทุกขสัจนี้ จึงไร้ค่า จิตไม่เกาะ จิตตสังขาร จิตก็พ้นจากจิตตสังขาร จิตจึงไม่เกิดในมิติแห่งจิตตสังขาร มันง่ายไปไหมเนี่ย ใครเข้าใจได้ตอนนี้น้ำตาไหลโพร่งสาธุนะ นี่สำหรับปราชญ์ฟังแค่นี้แหละจบแล้วธรรมะ